สวัสดีทุกคนนะครับ เจอกันอีกแล้วสำหรับโปรแกรม SketchUp 2024 นะครับ ในวันนี้สำหรับโปรแกรม SketchUp 2024 นั้นจะพาทุกคนสร้างโมเดลนะครับ เป็นโต๊ะเครื่องแป้งนะครับ โดยมีรายละเอียดดังต่อไปนี้นะครับ อันนี้คือความกว้างนะครับ 60 ความสูง 165.5 และก็ด้านข้างตรงนี้นะครับ 35 เซนติเมตร และรายละเอียดอื่นๆก็ดังรูปภาพนี้นะครับ ครับเราจะมาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ขั้นตอนที่1นะครับให้ไปที่ การวาดรูปสี่เหลี่ยมนะครับ โดยกำหนดรูปสี่เหลี่ยมอยู่ที่ 60 คูณ 35 นะครับ ก็คือพิมพ์เลข 60 แล้วก็ใส่เครื่องหมายคอมมา 35 กด Enter นะครับ เมื่อเราได้ สี่เหลี่ยมตรงนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการ ยก นะครับ โดยใช้เครื่องมือพุทพูนะครับ ยกขึ้นไป นะครับ ยกขึ้นไป 75 เซนติเมตร จะได้แบบนี้นะครับ หลังจากนั้นแล้วนะครับ ก็ให้ทำการวัดนะครับ วัดขนาด ตรงนี้นะครับ ไปที่เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ ตลับเมตรนะครับ วัดเข้ามา 1.5 นะครับ เอาใหม่นะครับ 1.5 1.5 พิมพ์แล้วกด Enter นะครับ ด้านบนก็เช่นเดียวกัน 1.5 พิมพ์กด Enter นะครับ ทำทั้ง 3 ด้านนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำการ วาด นะครับ ใช้ดินสอ ในการลากเส้น ตาม เครื่องมือที่เราได้วัดไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับ ก็จะเป็นการวัด จากด้านล่างตรงนี้นะครับ ขึ้นมาด้านบนตรงนี้ ขนาดก็คือ 21.5 เซนนะครับ ใช้ ตลับเมตรเช่นเดิมนะครับ วัดขึ้นเลยครับ วัดจากเส้นขึ้นไป 21.5 แล้วก็วัดลงมาครับ วัดลงมาที่ขนาด กดวัดนะครับ ขนาดด้านล่างก็ 1.5 เซนนะครับ อันนี้คือความกว้างของ ไม้ที่เราทำนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ ใช้ดินสอครับ ลากตามเส้น ต่อไปนะครับ ตรงนี้นะครับ จากนี่ลงมานะครับ ก็คือตรง ด้านหน้าตรงนี้นะครับ 17 เซนติเมตร ก็ให้วัดลงมาเลยนะครับ ไปที่ ตลับเมตรนะครับ วัดลงมา 17 กด Enter ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ขีดด้วยดินสอเช่นเดิมนะครับ ครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ในส่วน ตรงนี้นะครับ เราก็จะใช้การ พุทพูเข้าไปนะครับ ให้มันทะลุ นี่นะครับ เสร็จเรียบร้อย ส่วนด้านล่างนะครับ เราจะไม่ให้ทะลุนะครับ ดูจากตัวอย่าง ตัวอย่างก็คือ ตรงนี้นะครับ ไม่ได้ทะลุนะครับ ก็จะเหลือไว้ 1.5 เซน เพราะฉะนั้นเราก็เอา 35 ลบ 1.5 นะครับ ก็จะเป็น 33.5 แล้วก็ ดึงเข้าไปนะครับ ดึงเข้าไปแล้วพิมพ์ 33.5 นะครับ เพื่อความแม่นยำใช้วิธีการพิมพ์ มันก็จะไม่ทะลุนะครับ แบบนี้ เดี๋ยวขอลบตัวนี้ออกก่อนนะครับ ค้างจากงานเดิม โอเคนะครับ หลังจากนั้นนะครับ เราก็จะ ได้ทำการ ตรงนี้นะครับ ตรงนี้เราก็จะพูดเข้าไปเช่นเดียวกันนะครับ 1.5 นะครับ แบบนี้ ดันเข้า 1.5 เซนนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้ว ก็เก็บรายละเอียดโดยการ ลบ ขออภัย ลบตรงนี้นะครับ ไปที่ยางลบ ลบเส้นทั้งสองฝั่ง โอเคนะครับ ก็จะได้แบบนี้แล้วเรียบร้อยนะครับ คือเป็นส่วนของ ฐานนะครับ ลืมไปนะครับ ตรงนี้ก็ต้องดันเข้าไปด้วยนะครับ ก็ ใช้วิธี ยุบเข้าไปนะครับ ยุบเข้าไป จาก 35 นะครับ เราก็ลบออกเลยนะครับ ลบออก 15ครับ15ลบ15ก็จะเหลือ15ลบ35ก็เหลือ15นะครับ เป็นที่วางเท้า แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็จะไปต่อกันที่ด้านบน ในส่วนนี้นะครับ ก็ต้องทำการ วาดเส้นขึ้นมาเช่นเดียวกันนะครับวาดเส้นขึ้นมา โดยไปที่ เทปก่อนนะครับ วัดเข้ามา 1.5 เช่นเดิมครับ ทั้ง3ด้านเลยนะครับ 1.5 1.5 นะครับ แล้วก็ใช้ดินสอขีดตาม ส่วนที่เราได้วาดขึ้นมาใหม่นะครับ โอเคนะครับ เสร็จไปที่เรียบร้อยแล้วนะครับเรามาดูที่งานที่คุณครูยกขึ้นมาก่อนนะครับ อันนี้ นะครับ จากตรงนี้ยกขึ้นไป กี่เซนลืมวัดเดี๋ยววัดดูก่อนนะครับ10 เซนนะครับ ถึงพื้น10 เซน โอเคนะครับ เมื่อเรารู้แล้วว่า ความสูงนะครับดึงขึ้นไป10 เซนแล้วก็ดึงขึ้นไปเลยครับ10 เซนติเมตรนะครับ เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ต่อไปด้านบนนะครับ เราก็จะทำการ ขีดเส้นนะครับ ขีดเส้น ตรงนี้นะครับ ทั้งสองฝั่งเลยนะครับ ใช้ดินสอ ขีดเส้นนะครับ หลังจากนั้นก็ ยกขึ้นนะครับ ใช้ push and pull นะครับ ยกขึ้นมา 1.5 เซนติเมตรนะครับ แล้วก็เมื่อยกขึ้นมาเสร็จเรียบร้อยแล้วครับก็ ขีดครับ ใช้ดินสอนะครับลากจากมุมหนึ่งมามุมหนึ่ง ลบส่วนที่เป็น เส้นตรงนี้ออกนะครับโดยยางลบ แล้วก็ ดึงครับ พูออกมาครับ10 เซนนะครับกดพิมพ์เลข10แล้วก็กด enter นะครับ หลังจากนั้น ในส่วนของตรงนี้นะครับสองฝั่งจะเป็นเส้นโค้งแล้วก็ ทำการเตรียมการวัดนะครับ วัดลงมา5 เซนติเมตรนะครับ วัดเข้าไป5 เซนติเมตร ฝั่งตรงข้ามก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ วัดเข้ามา5 เซนติเมตรนะครับดึงลง5 เซนติเมตรนะครับโดย ใช้เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ ต่อไปหลังจากที่เราวัดทั้งสองด้านเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ไปที่ เครื่องมือ Two Point Arc นะครับ หรือว่า เส้นโค้ง2จุดนั่นเองนะครับ ก็ให้ทำการ ลากจากจุด mark 1ไปอีกจุด mark 1นะครับ ดึงขึ้นให้เป็นสีชมพู แล้วก็ทำการพุช พูให้มันทะลุนะครับแบบนี้ ฝั่งตรงข้ามก็ทำเช่นเดียวกันนะครับ ไปที่ two point arc นะครับ จุด2จุด ดึงขึ้นให้เป็นสีชมพูแล้วก็ใช้เครื่องมือ พุชพู ดัน ไปข้างหน้าให้ทะลุ นะครับ โอเคนะครับก็จะได้แบบนี้ ต่อไปนะครับเส้นมันเยอะเกินไปเดี๋ยวก็ทำการไปที่ edit นะครับแล้วก็ delete guide นะครับเส้นทั้งหมดก็จะหายไป เมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับต่อไปเราก็จะทำในส่วนของ ด้านบนต่อไปเลยนะครับ ก็ทำเช่นเดิมนะครับไปที่ เครื่องมือ ตรงนี้นะครับตลับเมตรดึงเข้ามา 1.5 กด enter นะครับ แล้วก็ใช้ ดินสอลากตามเส้นที่เราได้ วัดเข้ามาแล้วนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็มาดูว่า เรายกขึ้นไปเท่าไหร่นะครับ เรายกขึ้นไป จาก มุมนี้นะครับขึ้นไปด้านบน อันนี้ไม่ได้บอกนะครับ เราก็วัดเอาก็ได้นะครับ ใช้ตลับเมตรในการวัด มุมนี้ขึ้นไปถึงตรงนี้นะครับ 80 เซนครับ ก็ไปเลยครับ ทำยังไงครับ ก็ไปที่ พุทพูนะครับดึงขึ้น พิมพ์เลข 80 นะครับ กด enter ก็จะได้แบบนี้นะครับ หลังจาก ที่เราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ให้ซูมอินเข้ามาแล้วก็ วัดลงมาอีกเช่นเดิมนะครับไปที่ ตลับเมตรนะครับวัดจากตรงกลางลงมานะครับ ตรงนี้อยากให้โค้งเท่าไหร่ก็เลือกได้เลย ส่วน ผมจะเอา 20 นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ไปที่ two point arc นะครับ สังเกตดูมุมขวาล่างนะครับมันเป็นเลข 12 ถ้ามันเป็นเลข 12 แบบนี้นะครับเวลาที่เราเอาไปลากจุดแล้วมันจะออกเหลี่ยมๆนิดนึงนะครับเราก็เปลี่ยนให้มันเป็นเยอะๆนะครับอันนี้ขอใช้ 100 เลยนะครับ เสร็จแล้วก็ตีโค้งครับ จุดจาก มุมหนึ่งมาอีกมุมหนึ่งตามเส้นมาร์กแล้วก็ดึงขึ้นมาให้ จรดด้านบน กด ลงไปนะครับ แล้วก็ทำเช่นเดิมนะครับไปที่พุทพูครับ ดึงกลับหลังให้ทะลุ ดึงถอยหลังนะครับให้ทะลุแบบนี้ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปเรามาดูกันในส่วนนี้นะครับเป็นที่สำหรับ ไว้วางสิ่งของนะครับ ก็ ทำการ กลับมาที่เดิมนะครับ วัดขึ้นเหมือนเดิมนะครับใช้วิธีการวัดทุกอันเพื่อให้ สเกลเราไม่เพี้ยนนะครับ วัดขึ้นไปเลยนะครับ20 เซนนะครับ เท่ากันไหมไม่เท่าเอาใหม่นะครับ ตัวนี้25หรือเปล่า30นะครับ วัดขึ้นไป30หลังจากนั้นก็ดึงออกมา 1.5 นะครับ แล้วก็ใช้ดินสอ ในการลากจุดนะครับ ให้เป็นรูปสี่เหลี่ยมแบบนี้ เมื่อเราลากเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็ ไปที่เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ พุทพูนะครับ ดึงออกมาจากมุมนะครับ มาที่ offset limit เลยนะครับก็คือ 10 นั่นเอง ก็จะได้แบบนี้นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เช่นเดิมนะครับ ทำเส้นโค้งให้เขา จะทำด้านนอกก็ได้หรือด้านในก็ได้นะครับแล้วแต่เราสะดวก ใช้วิธีการวัดเหมือนเดิมครับไปที่เทป ดึงลงมานะครับ5เซนติเมตร ดึงเข้าไป5เซนติเมตรนะครับ เอาใหม่นะครับ ดึงเข้าไป3เซนติเมตร หรือ5ดี5เซนก็จะโค้งเกินไป พอดีนะครับ ดึงขึ้นดึงลง5ดึงเข้าข้างใน5นะครับเพื่อให้จำง่ายแล้วก็ไปที่เครื่องมือเดิมครับ ไปที่ two point นะครับ แล้วก็ ทำการ จุด2จุดตามจุด mark นะครับดึงขึ้นให้เป็นสีชมพู หลังจากนั้นก็ ดันครับดันให้สุดเลยนะครับ มันก็จะหายไปแบบนี้ ต่อไปนะครับ มาทำงานด้านในกัน ในส่วนนี้นะครับที่มันเป็นยื่นๆออกมาเราก็ทำการวัดเช่นเดิมนะครับ วัดขึ้นไป8เซน วัดต่ออีกนะครับ 1.5 วัดขึ้นอีก8เซน ครับแล้วก็วัดขึ้นอีก 1.5 นะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้ดินสอครับขีดเลย ตามเส้นที่ได้มาร์กไว้ทั้ง4เส้นนะครับ ทำไงต่อครับเมื่อเรา ขีดเส้นเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับก็เช่นเดิมนะครับไปที่พุทพูนะครับดึงออกมา15เซนติเมตร ครับ15เซนติเมตรนะครับ ก็จะได้เป็นลักษณะนี้ โอเคเมื่อเราได้แบบนี้เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็ ขออนุญาตลบ เส้นออกก่อนนะครับไปที่ edit แล้วก็ delete guide นะครับลบเส้นออกไปให้หมด ต่อไปมาดูที่ความกว้างของ อันนี้นะครับ ความสูงอยู่ที่70นะครับ ความกว้างอยู่ที่40นะครับ โอเค ความกว้าง40ความสูง70นะครับ ห่างจากขอบ โอเค เอาตัวนี้ก็ได้ ห่างจากขอบ 5 นะครับ ห่างจากด้านล่างขึ้นไปด้านบนอยู่ 2.5 นะครับ โอเค เมื่อเราได้ข้อมูลแล้วเราก็มาเริ่มสร้างกันเลยนะครับ ใช้เทปนะครับ วัดเข้ามา 5 เซนนะครับ วัดขึ้นไป 2.5 นะครับ วัดเข้ามาอีก อ๋อ ชน ต้องลดขนาดของอันนี้ลงนะครับ วัดไปเลยครับ 40 ครับ แล้วค่อยมาถอยตรงนี้กลับนะครับ โอเค ถอยกลับ 3 เซน ทั้ง 2 เส้นนะครับ โอเคครับ เสร็จเรียบร้อยความสูงนะครับ เรากำหนดไว้ที่ 70 ใช่ไหมครับ วัดขึ้นเลยนะครับ 70 มันล้นครับ ไม่เป็นไรครับ เพราะว่าเราจะทำเส้นโค้ง เมื่อเราทำตรงนี้เสร็จนะครับ ต้องทำการกรุ๊ปก่อนนะครับ โดย triple click นะครับ คลิก 3 ครั้งแล้วก็คลิกขวานะครับ make group เทสีอะไรตอนนี้เลยก็ได้นะครับ ก็ไปที่สีนะครับ แล้วก็เลือกเป็น wood นะครับ ก็คือไม้ หรือจะเลือกอย่างอื่นก็ได้นะครับ อันนี้เป็นตัวอย่าง เทลงไปเลยนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ค่อยมาทำในส่วนของกระจกนะครับ เพราะว่ากระจกกับไม้เราจะแยกส่วนกัน ก็ที่เราได้วัดไว้แล้วนะครับ ก็ทำเดิมเหมือนเดิมเลยนะครับ ลากขึ้นไปเลยนะครับ โอเค เสร็จเรียบร้อยก็ดึงออกมานะครับ ความกว้างเราก็กำหนดไว้แล้วก็คือ 1.5 ความหนานะครับ 1.5 โอเคนะครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วก็ใช้เทปนะ ดึงลงมา 15 เซนตามตัวอย่าง ใช้ two point นะครับ ดึงขึ้นมาจนสุด โอเค หลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมนะครับ ตัดส่วนที่ไม่ต้องการทิ้งไปทั้งสองข้างนะครับ ก็จะได้แบบนี้ ก็ทำการ triple click นะครับ คลิก 3 ครั้งกด make group เปลี่ยนสีนะครับ ให้เป็นสีกระจก ก็ไปที่ เครื่องมือเทสีแล้วก็มาเลือกเป็น glass and mirror นะครับ กระจก เลือกตัวนี้ ขออนุญาตเลือกเป็นตัวนี้นะครับ 2 อันนี้ ตัวนี้ก็ได้ โอเคนะครับ เทลงไป จะเห็นว่ามันมืดๆ ดูไม่ออกเลยว่าเป็นกระจกนะครับ ก็ให้ไปที่ edit ด้านบนตรงนี้นะครับ แล้วก็เปลี่ยนความกว้างนะครับ เปลี่ยนเป็นสัก 50 ได้ไหม 80 โอเค 80โอเค ครูเปลี่ยนเป็น 40 80 นะครับ โดยกดตรงนี้นะครับ ไม่ให้มัน อันนี้กัน ไม่ให้มันเชื่อมกันนะครับ ให้มันแยกส่วนกัน แล้วก็ 40 80 กำลังดีนะครับ เป็นคล้ายๆกระจก โอเคนะครับ ก็เสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับตัวเครื่องแป้งของเรา ทีนี้ก็เหลือส่วนที่เป็นที่จับนะครับ ตรงนี้ ตรงนี้นะครับ เราก็จะไปสร้างที่จับกันนะครับ โดย ขออนุญาต ย้ายตัวนี้ออกไปจากมุมนี้ก่อนนะครับ เราจะสร้างที่จับกันที่บริเวณนี้นะครับ ก็ทำการ move นะครับ ดึงออกด้านข้างนิดเดียว ลืม ตัวนี้ไม่ไปด้วย คุมดำก่อนนะครับ make group อีกรอบหนึ่งให้มันติดกัน ดึงออกด้านข้างนะครับ ออกนิดเดียวก็พอไม่ต้องเยอะนะครับ หลังจากนั้นเราจะมา ซูมเข้าไปที่ มุมตรงนี้นะครับ แล้วก็ ใช้ดินสอลากลงไปนะครับ ลากลงไปเท่าไหร่ก็ได้นะครับ อันนี้2เซนโอเคครับ แล้วก็ไปที่ วงกลม ลากออกไปไว้ประมาณ2เซนนะครับ หลังจากนั้นก็ให้ทำวงกลมแนวตั้งนะครับ ดึงขึ้นมา1เส้นนะครับ เท่านี้นะครับ ประมาณ2เซนติเมตร ครับ เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ก็ไปที่ เครื่องมือ ตัวนี้นะครับ ไปที่ ดินสอนะครับ ลากออกด้านข้างนะครับ1เซน แล้วก็ ลากออกข้างนี้ ก็1เซนเช่นเดียวกันนะครับ หลังจากนั้นก็ลากขึ้นมาด้านบนนะครับ โอเค ส่วนนี้ที่มันเกินไปนะครับก็ทำการใช้ ยางลบลบออกเลยนะครับ โอเคเมื่อเราได้แบบนี้แล้วนะครับ ก็ให้ทำการ เราจะทำให้มันเป็นวงกลมนะครับขั้นตอนที่1ก็ต้องไปที่ ลูกศร ดับเบิลคลิกด้านล่างนะครับแล้วก็มาคลิกที่เครื่องมือ follow me นะครับ ที่ด้านบน1ครั้งครับ ก็จะกลายเป็นแบบนี้นะครับ ก็จะเอาตัวนี้นะครับไปทำเป็นที่จับ สำหรับดึงลิ้นชักนะครับ แล้วก็ทริปเปิลคลิกนะครับ อีก3ครั้ง make group แล้วก็เทสีตอนนี้เลยนะครับให้เรียบร้อยเลยนะครับ ก็ไปที่เครื่องมือเทสีครับ กลับมาที่ select นะครับ แล้วก็เลือกเป็นอะไรก็ได้ที่เราต้องการนะครับ มองเห็นไหม เอาตัวนี้ดีกว่าจะได้เห็นได้ชัดๆ โอเคนะครับ เมื่อเราได้ตัวนี้เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนต่อไปก็จะหมุนนะครับ หมุนหินตัวนี้นะครับ หมุนที่จับตัวนี้ก็ไปที่เครื่องมือนี้นะครับ โอเคนะครับต่อไปก็จะเป็นการหมุนนะครับ ก็ให้ทำการ ซูมเข้าไปนะครับแล้วก็เลือกมุม ด้านข้างนะครับ แล้วก็ลากลงมาเป็นเส้นสี เขียวนะครับหักขึ้นไป90องศานะครับ เสร็จแล้วก็ทำการ move ทำการ move นะครับ ตัวนี้ครับ โอเค ก็จัดให้ตรงนะครับ โอเค ขนาดดูเหมือนจะใหญ่เกินไปหรือเปล่านะครับ ก็ให้เช็คดูว่ามันเป็นยังไง โอเคนะครับ ก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับโต๊ะเครื่องแป้งของเรานะครับ ประมาณนี้ ก็ทำการเหมือนเดิมครับ ลบเส้นทั้งหมดออกนะครับ เสร็จเป็นที่เรียบร้อยครับ